จากกาวข้าแม่บ้านเขตด่านเมืองชัยศรีแม่ค้ามีประจำซอยอยู่สลัมแถวนี้ อาชีพนี้คือการค้าขายอาหารตามสั่งมีเหล้ายาท่านังขายพวกขี้เหล้าให้เขาได้มาดื่มกิน อย่างพวกนมอย่างลีนแม่กระทั่งเก่าเหลากับแก้มดีของคนเมาได้สั่งเอาบ่มีอัน บางวันนั้นมาเส้นฉันกระดาตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าอย่ามาเว้าแหกบ่ดี ลูกน้องฉันว่าฮานี มีมากเหลือหลายบ่ยานตายพ่อนิดขันคิดโกงสิลงทืน มีขี้เมาอยู่ในคุมประจำซอยมันเล่เหลี่ยม แม่เอ๋ยแม่ซื้อมันคือบักเหียม เรื่องกินเหล้าปานให้หนู เอ๋ยพ่อแม่เอ๋ย ค่ะพี่น้องค่ะฉันนี่แหละค่ะคำฝอยโภชนาเปิดร้านอาหารตามสั่งอยู่นครชัยศรีแห่งนี้มาโดนเติบเป็นบ่เหลิม
แม่ล่ะคะเจ
ส่วนมากนี่ลูกค้าของเฮานี่ก็สิเป็นพวกสลัมซ้ำเหมาเพราะว่าเฮาเปิดอยู่ในสลัมเดี๋ยวเฮาบ่ได้เปิดอยู่ในเมือง
แม่น
บัดนี้ส่วนมากลูกค้าของเฮาพี่น้องเอ้ยมีแต่พวกขี่ทุกข์ขี่ยากมีแต่พวกยาจกขาประจำของเฮาเนี่ยก็คือบักฮาเฮียมขี่เหล่า
หนุ่มขี้เหล้าคนเมาที่มีสื่อไปซ้อยใดเขากระลือมีฉายาว่าบักเหี่ยมอยู่ในกลุ่มกวงสลัม
มือใดมือใดก็มาเสียงมาเซ็ต
บักเหี่ยมในขึ้นนิรบุตรโดยวัฒนาธร
ผู้หญิงเบิดบ้านมีแม่เฮาเว้านำผู้เดียว สาวบ่แลเลียวกะสร้างกะสร้างกะสร้าง
หางเอ้ยมันเป็นเสียงผู้ใด สวัสดีค่ะพี่เฮีย
เฮียแม่มึงตีเฮียมเฮียมเฮียน่ะแม่นมึงอีปอบ
ทางร้านเจฟอยโภชนายินดีต้อนรับค่ะ
เก้คำไฟอยู่วะ
อยู่ค่ะ รอบแป๊บนะคะที่รัก
ไปเรียกมาให้พี่สิ
เจ๊จ๋าเจ
แม่หยังอะเหลิม
พี่เฮียมต้องการพบค่ะ
โอ้ยมือใดมือใดกับมามีแตะบักเกามานี่ล่ะร้านอื่นกับบ่ฮู้จักไปบักปอบแดกใส่มึง
เกครับ
แม่หยังอีก
คือเฝ้าดาวผมเนี่ยครับมันย่ามเกอยากได้ผมมาล่ะเกคือเฝ้าออยเอาเป็นแต่ครับ
บักหามึงเอ้ยไปย้ำใดกันกับกูนะนะสัญญากันอย่างดีว่าสิบ่บอกไผเหลิม
จ๋า
อย่าไปหาสีพี่บากับฉีเหล่าเด้อ
เอาเป็นยังละเจ
คันมึงสีพี่บากับฉีเหล่ามันจะเว้าสู่คนฟังอีหามึง มือใดมือใดก็มาเสียงมาเส้นตลาดกูกูบ่มีเงินลงทุนย้อนมึงนี่ล่ะบักเฮียม
ดูปากผมนะครับ
ไม่หยังอ่ะ
วันนี้ไม่เส้นจ่ายสดครับเจ
ว้าย พี่เฮียมขาคำปล่อยคำดาออกจากปากฉันน้องหันถือว่าเป็นความฝันกันแล้วกันต่อไปนี้พี่เฮียมสิบ่ได้ยินอีกจักเทียพี่เฮียมมามือนี้ต้องการอะไรให้ฉันรับใส่คะ
แมน
ต้องการยานอนหลับชนิดรุนแรงที่สุดมีวะ
เหลือมึงมียานอนหลับมาขายบ่
มีอยู่เจรอแป๊บนะคะ
อันยี่ห้อหยังล่ะเหลิม
ป๊อปเปอร์
กูก็เห็นตั้งแต่เก๋น้องค่ายนี่แหละไส้ พี่เฮียมขาคิดได้ไปเป็นแล้วพี่เฮียมก็สิกินยานอนหลับบ้ากวนบ้านกวนเมี่ยงเพิ่นว่าตีเอาใจมากับผัวเก่าขา
แม่น บ่เส้นดอกแต่ว่าเป็นหนีไว้คือเก่านั่นล่ะ
เว้ยบักผีลงกระหมองมึงเอ้ย
เจ๊ฟอย
เสียงไผละบาทที่นี่
เจ๊ฟอยเจ๊
ว้ายวันผู้ใดมาได้แท้เฟืองนี่เองเอเอเฟืองบ่เห็นหน้าต้องโดนไปหยังจังหน้าหิวคิวง้อมันลาดเจจังสิล่ะคะเฟือง
สิบอกให้หน้าหิวขิวงอจังไหนเจ๊บ่หูจังสิว่าคนอกหักน่ะ
เอาเฟืองอกหักจากไผเบาสู้เจฟังดูดู
คือว่าจังสี่ดอกเจเฟืองน่ะหลงหลักองค์ชายใช้กระมนแต่ว่าองค์ชายใช้กระมนบ่มักเฟืองแหม บัดไปแต่งงานกับองค์หญิงวันวิสาบุญแม่เจเป็นจะเลียใจบ่
ว้ายเฟืองมาลาดเจมื้อนี้เฟืองต้องการอะไรให้เจรับใส่ค่ะ
หิวเขาสันตัวก็อยากผัดไทยไปผัดไทยมากินจักจานเนี่ยไป
โอเคค่ะ
เอาเส้นเล็กเด้อใส่สุรสหลายๆเด้อ
จ้า
กินแม่นปลาหัวใจมันมีความขืดมือกันด้วย
ผู้สาวตัวนี้
เฮ้ยคืนมาเนี่ยจะได้เขาเป็น
จ้าเอ๋ ปาดว่าแม่นผู้ใด บ่ได้แท้แม่นน้องเฟืองสุดสวยตัวนี้
โอ๊ย บักเหี้ยเอ้ย
ไอ้นั่งอยู่นั่นได้ยินว่าอกหักติละ ไปหักเพิ่นเฮ็ดหยังองค์ชายคือว่ามาหักอ้ายพี่แม่องค์ชายเหี่ยมสุดหล่อพี่แม่เฟือง
เอ้ยโอ้ยกูเหลียใจคักเนาะบักเหี้ยมขี้เหล่าข้ามเบาใหญ่ทอผู้ผาวาสนาโตมึงสิไปเทียบผู้ใดใดสันดานมึงกินเหล้าเมามาไผ่สีลำจำคำกูอีเฟืองเป็นเมียเจ้าพี่พญาผลตัวเว้ยนี่
ปาด
เหม็นกุยคือง่วงคือกล้วยนี่บักปอบ
คือว่ากูขัก
เนี่ยมากวนกูนะอารมณ์มันยังบ่ดีอยู่
เฟือง เว้าเรื่องอกหักนี่มียามาให้แก่อยู่เด้เนี่ยเราดองยากินปุ๊บเลยหัวปั๊บไปเด้เฟือง
ว้ายมึงไหวหรือติเฮียม
อีหลี
ว้ายอย่ายังสิมาดีแท้
ยาดีแล้วเนาะมันคือยาห้าแก้วหอมหอดพอพระอินทร์กินบ่พอสามปีกหีตูนเต็มดากคุณนะเฟือง
ว้าย <laughs> พี่น้องน้องค่ายมันเป็นตะสนใจเอาบ่แม่เอาจักเบรกบ่
พี่น้องฟังใส่เพิ่นนำ
สิบ่ได้ยังลากคิดน้ำไปดินไปจังสี่ทีละเหียม
ยกเลยเฟือง
ยกเลยตี
ยกเลยได้ผลไว้ปะยัง
กูมาหยานมันตึงกว่าเก่าแต่ว่า ใส่กูซิมันกันนะกูยังบ่เคยกินอยู่แนวเสีย
โอ้ พออันเปลือง เป็นยังไงเฟืองกินเลยออกฮอนนี่แบบบ้าบ่เฟือง
โอ้ย มามึงก็ว่าให้เกียรติกูแน่ โอ้ย เฮียม
ไม่ยังวะ
คือออกฤทธิ์ไว้เลยวะ
บ่รีดจังไดกูใส่ยาเสียสาวให้มึงอะแม่
อย่าเอามึงคือว่าอย่าหักเกี่ยว
ยาเสียสาว มานั่งท่าอยู่นี่
โอ้ขากูเป็นตึงๆโอ้
อารมณ์ชายยามกินเหล้า พอมึนเมาแล้วเป็นต่าง หาหนทางสิกายเกี่ยวเหลียวเห็นฟ้าทอแม่มือ เมาแล้วใจพันแห่งดือมือก็อยู่บ่เป็นสุขน้ำไหลไหลขนคิงลูกสื่นส้มประโลมเหล่า เอาเฟืองนางไปนอนซ่อนเป็นเมียยันเสียทา อุ้มไปเป็นพันระยาโอ้สิเดเมียก็มานี่ละพี่น้องไปมาอุ้มไปเป็นพันยานอนนำกันแต่มือนี้
คนคือหลายแต่ว่า
นาลีน้องส่องสวรรค์ นอนาง เอ้ยปาดพี่น้อง
ในที่สุดอีเฟืองก็เสียท่าที่เขา
กินเปียกเดี๋ยวจะได้มาตูนออกตูนออกอยู่
ถือบักยำมอมเมาเอาเขานอนนอนสอน
นะ กูสิขาของมึงเมื่อเนี่ย
โตกเป็นเมียขี้เหล่าเขามอเมาจนเสียท่าวาสนาอีเฟืองเลยบ่ได้ดังใจ
ว้ายเจ๊ตายแล้วตายแล้วตายแล้วจังใดอีเฟืองก็บอกหย่ำต้องไปสวิงกิ้งกันแน่นอนเรื่องนี้เขาปล่อยไว้บ่ได้นะคะเขาต้องไปติดตามสอดแนมนะคะเจ๊
ตบปากตามน้ำหนัก ผู้ใดสอนมึงสอดมึงแนมคนอยู่หันกูบ่เคยสอนจักเทียอย่าไปหาสอดแนมคนกูบ่ชอบเอียนนี่แหมมันไปทางไหนบ้างหัน เอาจังซี่อีแม่ขาเฮาต้องไปติดตามสอดแนมมันต้องพากันเข้าม่านรูดเข้ารีสอดแน่นอนเลยแต่ว่าผัดย้ำใดกับกูนะนะพากูเข้าสวม กูบ่อิจฉาดอกกูเหลียใจซื่อๆถ้าเบิ่งเด้อบักเหี่ยมกับอีเฟืองนี่มันต้องเปลี่ยนกัน
แมน
ครอบครัวมันสิเจริญไปไหนดอกพี่น้องเอาปะสิพาไปติดตามเบิ่ง